บ่นานดอกฟังอ่อน
ครับวันนี้มีโอกาสมาเที่ยวงานบุญงานบวชจังหวัดชัยภูมิอำเภอแก้งคอครับผมสนุกสนานกันใหญ่นะครับเจ้าภาพใจดีมากเลย
อายสิย้อน กลับคืนมา อายหากเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจอยากอยู่ดอกนา
ต้องขอบคุณเจ้าภาพเจ้าภาพนะครับ
วันใจของหนุ่มบ้านนาจะได้โศกา
ที่เรามาเที่ยวแก้งคอชัยภูมิมาดูงานบวชกันครับประเพณีบ้านเรานะครับ
เลยนะคนดี
มีรถแห่นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสนุกสนานกันใหญ่เลยครับน้องๆสาวๆน่ารักนะครับแถวนี้นะครับน่ารักน่ารัก
ขอบคุณหลวงปู่สนับสนุนหลักครับขอบคุณท่านสท บุภาขอบคุณร้านสุทรการช่าง
น่ารักกันทุกค นเลยนะค
ร้านเจ๊แดงฟิล์ม
รับสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับบรรยากาศก็ร้อนนิดหน่อยนะครับ
ร้านหนามเสาปูนสาขาหนึ่งสาขาสอง ร้านสมวุฒิรถยก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่
ร้านมหานคร ร้านวิวช็อป
แก่งคอใจดีน่ารักทุกคนเลยนะครับถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันนะครับงานบุญงานบวชขอให้เจ้าภาพจงเจริญขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะครับ
ขอบคุณไปยังสูงนี้ก็แล้วกันครับ ก่อนจากพี่น้องไป ขอสั่งไว้แหน่จักหน่อย แหน่จักหน่อยแน่แน่แน่
ขอบคุณมากนะครับเจ้าภาพที่ให้เรามาเที่ยว
จักหน่อย คิดฮอดไอเพียงน้อยไอ้นานนานหน่อย
ชัยภูมิแก่งคอครับ โอกาสหน้าจะแวะมาใหม่เด้
ไอ้เด้อสองแฟน
อสงกรานต์เจอกั
อยู่ข้าวเปลี่ยนใจมีแฟนใหม่
น
ไป